สวัสดีครับพบกับช่องริมทุ่งหมูกระทะครับ วันนี้จะพามาชม เกษตรพอเพียงครับ จะพามาชม บักบวบบักลอยครับ เป็นหมากดีครับพี่น้องเป็นหมากดีดีครับ เป็นทุกข้อ ต้นบวบครับบวบเหลี่ยมครับ กำลังจับหมากจับหน่วยครับ นี่คือเกษตรผสมผสาน เกษตรพอเพียงครับ ผักเขียวปีปลูกใส่ทอครับ แบบประหยัดพื้นที่ครับ บวบเหลี่ยมครับพี่น้องบวบเหลี่ยมกำลังจับหน่วยครับ จับหมากจับหน่วยครับ เป็นทุกข้อเลยครับดกมาก ชมเกษตรผสมผสาน เกษตร นี่คือผักกาดกวางตุ้ง ก็หอมหอมป้อมผักกาดผักชีฝรั่ง พามาเบิ่งเกษตรผสมผสานเกษตรพอเพียงครับพี่น้องมือนี้ครับ เพิ่นปลูกหว่านเบี้ยกะหล่ำ ใครอยากได้ก็สนใจก็มาเอาบ้านแม่อามเด้อครับเด้อ บ้านแม่อามครับ มันมีจำหน่ายประจำครับ นี่ก็เป็นมะนาวไร้เม็ดครับ มะนาวไร้เม็ดครับลูกสวยมากครับ ปานลูกระเบิดครับ โอ้ ลูกดกมาก อันนี้ไม่มีเมล็ดครับ มีแต่น้ำแต่เนื้อเลย นี่คือเกษตร พอเพียงครับเกษตรผสมผสานครับ หลากหลายแนวกินครับพี่น้องคุณ โอ้มะนาวแต่ลูกสวยๆครับ ดกมากเลยมะนาวไร้เม็ด อันนี้คือเป็นเหี่ยวๆสิ
หงไหม
นี่บงใหม่ครับบงใหม่ เบี้ยกะหล่ำครับพี่น้องเบี้ยกะหล่ำ เมาเด้อครับเด้อผู้ใดสนใจครับ บ้านแม่อามจำปาดงครับ มีจำหน่ายแล้วครับเบี้ยกะหล่ำครับ เบี้ยกะหล่ำปีครับ เกษตรผสมผสานเกษตร เศรษฐกิจพอเพียงครับบักพริกก็เต็มครับบักพริกก็ได้ครับ นี่ครับบักพริกน้อยบักพริกพม่าครับโอ้ดกครับ แนวกินครับเพิ่นขยันครับ คนขยันครับคนขยัน วันนี้พามาชม ผัก เกษตรพอเพียงครับ ปลูกขายอยู่บ้านจำปาดงแล้วครับใครสนใจมาติดต่อเลยครับ บ้านแม่อามจำปาดงครับ ปลูกขายตลอดครับ นี่คือเบี้ยกะหล่ำครับ แมวสวยครับแมวสวยแมวขี้อ้อนครับแมวขี้อ้อน ไอ้แมวเหมียว เจ้าต้องการอะไรวะ แมวขี้อ้อนครับแมวขี้อ้อน น่ารักมากเลยแมวตัวนี้ อืม ครับคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้แหละครับ ฝากกดไลค์ด้วยนะครับฝากฝากกดติดตามด้วยสวัสดีครับ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับ